โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเล่นนะคะ ช่องทีเด็ดสล็อตก็ต้องขอเตือนนะคะว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมและไม่ควรลอกเลียนแบบตามอย่างเด็ดขาดเลยนะ โอเค วันนี้ทีเด็ดสล็อตนะคะ มาอยู่กันที่หน้าเกมของ Lucky NEKO นะคะ ทุกคนเกมเจ้าแมวนรกของเรานะ โอเคปะ วันนี้ทีเด็ดสล็อตนะพกเงินทุนมาอยู่ที่200 บาทนะทุกคน มาน้องแมวกันหน่อยนะทุกคน เมื่อวานก็ไปกานิชามานะก็แตก ขอมาแมวเหมือนเดิมนะ อุ้ย ทุกคนมาเร็วเกินไป เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง แตกแบบงงๆนะ 2,300 ทุกคน เบ็ด40นะที่เลือกเล่นวันนี้นะคะทุกคน มาถึงก็แตกเลยงงมาก ถ้าเบ็ด40มันแตกแล้วก็เล่นมันไปต่อเรื่อยๆนะทุกคนแซลมอน ได้เฉย ฉู เอาคูณเข้าไป เอ้ย เอาคูณ8เข้าไป แมวอีก เฮ้ย เฮ้ย ได้แมวทุกคน เฮ้ย สุดจัด โอ้ เมื่อกี้เห็นแมวไหมทุกคน นานๆทีจะเห็นตัวแมวเข้านะ บอกก่อนเลย เลิศมาก ฟาดไปอีก 2,300 งงเหมือนกันนะ มาถึงก็แตกเอานะ ได้ขุดอีก แตกนอกโอเคเลย วันนี้ หลบ โอ้โหย ฮึบ ถ้ามานี่คือบั๊กนะ เฮ้ย ยังมีโอกาสอีกทีนึง ไม่มานะทุกคน เอ้ย ถ้าเข้าอีกนี่ก็เลิศเลยนะ แกมแกม แกมแกมแปลว่าแจ่มกับแก้วรวมกันนะทุกคน <laughs> แกมแกม ทุกคนวันนี้มา 2,000 ได้ไป 5,000 แล้ว ไหลต่อเนื่องไวมาอีก เข้าเป้า ฮึบ ได้แน่นอนต้องได้ รอขนาดนี้ เฮ้ย ยังได้ต่อทุกคน โอ้โห มา scatter นะ bet 40แตกนอกก็แตกอยู่นะ มาดูข้างในบ้างนะว่า scatter เขาจะโหดขนาดไหนเนาะ แต่คูณยังไม่ค่อยมานะทุกคน คูณยังไม่ค่อยเห็น ยังไงล่ะ มา คูณ6เขาปั้น สวย คิว เอ้ย เจ มา เอ มาเป้า สวยทุกคน ถ้าได้ เอ นี่ก็สวยอยู่นะ โอ้โห แซลมอน งดงาม 3,700 คูณ18อีก โอ้โหเสียดายทุกคนถ้าเราได้แมวทองอีกนี่ก็รู้เรื่องเลยนะ แซลมอนดอกเมื่อกี้ 4,000 นะ ยังได้พัดอีก โมบะ เฮ้ย scatter เหมือนแบบโกรธใครมา เอาอีก 1,800 ถามจริง หือ นี่ bet 40 แล้วทุกคน บทมันจะแตกก็แตกเลยนะ ไม่ง้อใครทั้งนั้น 2,700 แม่ scatter โหดจริงทุกคน มาอีก เอา scatter โหดเหมือนโกรธใครมานะ สุดท้ายว่ายังไง อ้าว อ้าว ทุกคน โอ้ย ไม้สุดท้ายหลุดนะ โอ้ อยากคูณต่อที่30 โอ้ ไม้นี้เบส40ได้ไป 9,400 นะ โอ้โห สุดปังไม่ไหวจริงๆทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเว็บตรงนะคะ เหมือนช่องทีเด็ดสล็อตก็ แอดไปได้นะ 1234megagame นะคะ เว็บตรงไม่ตรงก็ดูจาก เราเล่นนะ มางบ 2,000 นะ ตอนนี้ได้กำไรไป 14,000 บาทนะ รวมทุนก็เหลือ 12,000 บาทสำหรับกำไรวันนี้ ก็สุดปังสุดแจ่มเหมือนกัน สำหรับใครที่เข้ามาชมช่องทีเด็ดสล็อตแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เกมแมวปังมากนะทุกคนได้ไปหมื่นกว่าๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ